เอาอาจารย์ท่านไหนก็คอมเมนต์มาเนาะ ว่าเป็นจังไดบ้านไหน เคยเห็นบ่พูดดำแดงไปเบิดฮอดท้องพุ่น โอ้ย
ดากยังดำแหม
เออ
ต้นแหม
ดำฮอดดากจักว่าจังได สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ นกเขาใหญ่ป่าร้อยอาจารย์ เสียง กำลังมาอาจารย์เนี่ยป่วยหลายมือเนาะ เสียงก็ ยังแบบ บ่ทันสดชื่นอยู่อาจารย์ เมื่อวานนี่เนาะอาจารย์นึงทาไมค์เพิ่น ที่เคยไปถ่ายนะอาจารย์เนาะเพิ่นโทรมาว่าเพิ่นได้นก ลายแปลกๆมาเนาะ จักแปลกจังใดเพิ่นโทรมาเนาะ ว่ามาเบิ่งแหน่ว่าซั่น เพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะว่ามันเป็นลายจังได เลี้ยงได้บ่หรือบ่ได้เพิ่นว่า ให้ไปถ่าย ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่คอมเมนต์ มาว่ามันเป็นนกแบบใดเนาะ คู่อ้างพร้อมเพิ่นว่าแต่ว่าลายแปลกๆเนาะเพิ่นแปลกจังไดพี่อาจารย์ไปเบิ่งนำกันเนาะ ผมก็สิไปเลยตอนนี้แหละ โทรมาแต่มื้อวานนี้พุ่นเนาะ เพิ่นว่านกแปลกๆเพิ่นว่าโอ้ยอยากเบิ่งอยู่ซั่นน่ะนกแปลกๆไปอาจารย์ไปไปเบิ่งนำกัน ครับอาจารย์บ้านไปอยู่ข้างหน้าเลยเนาะ โทรหาเพิ่นแล้วว่างั้นเนี่ย ฝนบ่ตกอาจารย์แต่ว่ามืดครึ้มอบอ้าวขนาดมื้อนี้ โอ้ยความร้อนอาจารย์ ลึกพิล่ำ คักฮ้อนเนี่ย ฮ้อนหน้าบ้านเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในสวนนี่แหละ พุ่นนะเจ้าของพุ่นเนาะ
ไม่นะแม่
เออ
ฝนกำลังปุ้ง
เอามาฮอดแล้ว อาจารย์มันโอ้ย นกแปลกๆ ซ้ำเกลือขี้ตมมาเนาะ เออ
หัวดำปัน ตัวน้อยตัวน้อยเสียง
เนี่ย นกหัวดำบาดเนี่ย
ตัวนั้นคือกัน ตัวนั้นคือกันตัวนั้น
เออหัวดำเอิกดำ
ตัวนั้นหางยาว
โอ้ยนกเอียงเป็นจังซี่
ป้านี่สิแม่นส่งนี่เป็นตัว
เออ
ที่ข่อยเห็นมันเข้ามาหานก
หน้าดำเบิดล่างก็บ่ออกบ่พอเนี่ย
บ่
เนี่ย โอ้ยนกหยังก็เป็นจังซี่
เดี๋ยวสิพาไปล่าป้านี่แหละ
คารมดีคักเลยมันนะ
ครับ มีอ่างพร้อมอ่างคำ
มีอ่างคำหนึ่ง
แล้วก็ประหยัดเมื่อวานพะเนียดลัน เขามาตีอีกเหยียบอีกครั้งเฉย
เออ โอ
มันใจ้มันได้จังว่ามันขึ้นเหยียบพะเนียด ก็มือนั้นป้าหนึ่งอ่ะเหยียบแต่สั้นพะเนียดแต่ว่าจะเหยียบบ่เหยียบค้อน
นกตาสวดซ้ำ
นกผู้ให้ แล้วใส่ซื้อปลาอุ่นกินเลยเนาะ
โอ้ท่านเป่าทีเนี่ย
นี่ มีซื้อแล้ว
<laughs> เออว่ะหัวดำเอิกดำ เป็นจังซี่วะ
เป็นนี่ละการไปก็เป็น
เป็นดำนิ่นเลยเนาะ เออ
ที่แรกหัวดำว่ามันเลย เส้นสอหัวมันบ่แม่นอ่ะมัน
ตัวดำๆนกตัวนี้
หมอมาเนี่ย
แปลกๆว่ะ เคยเห็นจักเทื่อเด้อ ได้เลี้ยงนกมานี่ก็ได้ พุ่นหน้าเอิกดำเบิดเนาะ
ดำบ่
ดำหมดตูดพุ่น พุ่น โอ้ <laughs> ท่านเป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเดี๋ยวได้ตรงไม้
อารมณ์ดีคักกันวะเนี่ย
ครับ
หน้าดำเบิดเนี่ย
แล้วก็บ่ย่านนกพร้อมครับนกตัวนี้ อ่างคำนึง แรงว่าจะลงไปพุ่นล่ะไป นกลำโพงลงไปเบิ่ง
หน้าดำเอิกดำอาจารย์
แม่ท่านให้น้ำกินตัวนี่น้ำไม่ได้กินตัวนี้
นี่ เอิกดำเบิดเลย เออเอาน้ำเช็ดออกก็บ่ออกได้เพิ่นว่าเนี่ย
นกเล่นกินเป็นหมอมาก
เออ ฮะ โอ้เดี๋ยวไปเบิ่งอีกตัวหนึ่งเพิ่นได้มาปลาเดียวกันอาจารย์เนาะ นี่นกปลาเดียวกันเนี่ยได้ว่าสองตัว โอ้เบิ่งเอิกมันนะ
ตัวนี้ก็
เอิกดำซ้ำนกคุมมาโลด
นี่
เบิ่งอาจารย์เบิ่งเอา
นกป้านี่มีแต่นกข้าโลกผมแต่ว่าที่เป็นตอให้บ่
เออ เนี่ยเอิกดำๆอ่ะจะเป็นซอยก็บ่แม่นเนาะ
ว่ามันเปลี่ยนตอกับบ่แม่น
เออ คือจังนกขุมเนี่ย <laughs> เออ
ป้านี่ครับบ่
ส่งดีอยู่นี่นกตาสวด ปลาเดียวกับตัวนั้นแหละแต่ตัวนั้นดำกว่าเนาะ
ถ้าลงก็เติมนึงเดี๋ยวให้ตัวนี้เราไปเอาวัน
ฮะ
ให้ตัวนี้ไป
สิให้ตัวนี้ไปติ
อารมณ์ดีเติบเพราะว่าทำหมดทาง
อ๋อ
ลองเรียกเพิ่นขนาดมันสิเป็นต่อให้บ่
ส่งคืออยู่
หางยาวดิ ตัวใหญ่ได้กว่าถอนปีกมัน
เอ หัวหัวเส้นขาวพร้อมได้น่ะ เนี่ย
เอาไปโหลดให้แล้ว
มอมแก้วพร้อมได้เนี่ย โอ้ <laughs> โอ้สิเป็นสอยรอบคอก็บ่เนาะ
อีกตัวหนึ่งที่อยู่ป่าป่าไปได้ป่า
การนี่นกแปลกๆเนาะ เออจะเกลือขี้ตมมาเนี่ย โอ้ได้เงิดเนาะเบิ่งเอิกดำ ป้านี่เป็นจังซี่เบิดเนาะ
เนี่ย โตโตว่าเหยียบเนี่ยกับแบบนี้ล่ะปลาหลายพร้อมนกป่าน่ะ
เออ เป็นจังไดวะ เบิ่งดูอาจารย์แล้วก็คอมเมนต์มาว่ามันเป็นจังไดเป็นน้ำเหล้ามันติ
ตัวนี้เป็นหัวเป็นขาวๆอกโลก
เออแต่ว่าตัวนั้นน่ะดำเบิดตัวเบิดหัวเลย สกปรกคักนะหมอน่ะ
นกสกปรก
โอ้ เนี่ยมึงบ่เป็นตาอยากได้พุ่นล่ะ โอ
โอ้แต่มัน้เป็นตัวให้เก่งเติบนกนกบ่ย่านนกตกไม่บ่ย่านย่านนกตัวเลยเพิ่นเนี่ยตีกันฝนแตกกลับออกมา
เออ
อีกเด้อ ไปเติบอยู่
กะจันเก่งคักเลยนะ นี่ คู่อ่างสามคำนี่อาจารย์นี่ตัวนี้เนาะ แต่ว่า <laughs> โอ้ยคือเป็นข้างดำจังซี่วะ <laughs> เกิดมากำลังสิเห็นนี่แหละนี่
เอาวันที่หนึ่งข่อยพาเจ้าไปล่า
วันที่หนึ่งเนาะ
ป้านี่ล่ะ งานไปได้ตั้งเช้าๆเลย หาหาเครื่องหกโมงไปเลย
นี่เพิ่นบันทึกไว้เนาะเนี่ย บ่เนี่ย ในวันที่สิบห้าเนาะ ครูอ่างสามคำมันจดไว้เบิดเนี่ยอาจารย์เนาะเนี่ย
เห็นแต่ปลามัน
อืม
จำได้เอา นี่ไม่ได้ตัวใหญ่เลยมาใหม่
อาจารย์นี่ดำเบิดตัวนี้ป้าเดียวกับตัวนั้นเนาะ ตัวนี้ ตัวดำแห้ง ดำทั้งหัวทั้งหยังโอ้ยคือจังย้อมสีเอาเนี่ย ล่างก็บ่ออก เอ้า คือเป็นจังซี่นกกันเนี่ย อาจารย์ลองคอมเมนต์มาเบิ่งเคยเห็นบ่ ขอบตาก็สิขาวๆ เออ ลายก็แปลกๆลายจางๆจืดๆเนาะ มันเป็นลายผีเสื้อที่เนี่ย <laughs> โอ
ว่านี่น้กบ่เหนียวพอก ผมบ่แต่คนที่บ่เคยเข้าต่อ
เออ ตัวยาวๆตัวนี้เนาะ ท่านเปาท่านเปา <laughs> โอ้ย
หน่อยนะเสียงไงโตบ่สมเสียงเลยเด้
เออหัวขาวแปะ
เอาหากับไปนำ ผมมันลงมา
อ๋ออาจารย์ท่านใดเคยเห็นกับคอมเมนต์มาเนาะเนี่ย นกแปลกๆเนี่ย บ่แม่นย้อมสีเอาเด้ เออเป็นมาแต่ป่าเนาะ หัวดำหัวข้างดำ เอิกดำเบิดโอ้ บ่เป็นตาอยากได้นะเนี่ย แต่ว่าเสียงเนี่ยโอ้ยคักขนาดมันมาอยู่ป่า ไหนมาใหม่เด้อเนี่ย
ได้ว่าง
เออไหนมื้อวานนี่ ไหนวานนี่ก็โทรไปหาเลยเนาะ
ได้พ่อก็โทรถามเลยแล้วนกอีหยัง
โอ้เอาอาจารย์คอมเมนต์มาเบิ่ง อาจารย์ท่านใดเคยเลี้ยงมาก่อนน่ะเนาะ
มันเสียงกลางๆนกต่อไปก็เสียงกลางโอ้ยเล่นดีคักว่า บ้านนี่ถือตัวแรกนะบ้านนี้เหล็กแห้ง เลือดสะออกเป็นก้อนเป็นก้อนเล่นไม่ซ้อมก็เล่นคือเขา
นกต่อน่ะ
เออ เออนกตัวนี้วะ ใจเอาอยู่ งานบ่เล่นมันเลือดเต็มก้อนอยู่เต็มก้อนตัวเนี้ย
นกแปลกๆเอามาเบิ่ง
เอาไปนำแล้ว
นี่ เพิ่นให้ตัวนี้ไปอาจารย์นี่โอ้ย
ยังไงอยู่คุณ
ตัวใหญ่อยู่
งามพอ
เพิ่นให้ไอ้ข้างดำไปนี่ไอ้นกคุมนี่ละ
ไล่งามบ่ไล่เป็นแบบนี้ โอ้รู้จักเลยการขัดนก เอาแต่เสียงมันอย่างเดียวเลย
ไล่ก็ใส่ได้อยู่นี่
อีกป้าหนึ่งดำก็มีมันเลี้ยวเข้าไป
เออ
ว่าผมมีเม็ดขาว
เพิ่นให้ตัวนี้ไปเนาะไปลองเลี้ยงเบิ่งเพิ่นว่ามันขึ้น แล้วจังว่ากันไหม เอา นกเอื้อกดำนี่แหละลองเบิ่ง
บ่เคยเห็นเรื่อง
ก็บ่เคยเห็นคือกัน <laughs> โอ้ยว่า
ที่แรกว่ามันเสียนโสเสียนโสยังสีดำ
ไปเล่นขี้ตมมาเนาะเจ้าเนาะ อ้าวเว้ย
บอกคุณนะบ่เล่นด้วยนะมุด
<laughs>
<laughs> นั่นมุดที่มันหมอก
เกี่ยวกับตัวนี้แหละแต่ว่าเพิ่นให้ตัวนั้นไปตัวนี้เพิ่นบ่ให้เนาะ <laughs>
ก่อน
นี่ โอ้มุนออกลอกเกลือ เอาอาจารย์ท่านไหนก็คอมเมนต์มาเนาะ ว่าเป็นจังไดบ้านไหน เคยเห็นบ่พูดดำแดงไปเบิดฮอดท้องพุ่น โอ้ย
ดากยังดำแหม
เออ
ส้มแหม
ดำฮอดดากจักว่าจังได แปลกแต่จริงเด้อพี่น้องอันนี้เอา ลองเบิ่งเจ้า คอมเมนต์มาเบิ่งอาจารย์เอา เพิ่นให้ตัวนี้เนาะ ให้ไปเลี้ยงคางดำนี่แหละ
เล่นนำกันเบิ่งนี่ก็มีทุเรียน
แบ่งกันคนละตัวเพิ่นว่า เอาขอบคุณหลายๆครับ
เอากงข้างใน
เดี๋ยวจังสิเอากรงมาให้เพิ่น ไป ไปอยู่บ้านเฮาบัดนี้ ไอ้นกคุม จานเพิ่นก็ให้มาเนาะทั้งนกทั้งบักฮุงพี่น้อง ทั้ง ทุเรียนเนาะเพิ่นให้มาโอ้ย ของต้อนเพิ่น บุญขอบคุณหลายๆเนาะ ไปพี่น้องกลับบ้านเฮาบัดนี้ เพิ่นให้นกมาตัวหนึงแล้ว